ประสบความสำเร็จพอเขาเอางานจากกรุงเทพมาทำอยู่นี่เขาพอเขาไปคุยกับแกก็ได้เขาก็เลยมาแก้บน
เออ
คนที่
มาจากไหนเนาะค่ะคุณพี่
มาจากจันทร์ค่ะ
จากจันทบุรีเลยบ่
จันทบุรีค่ะ
รถคันนี้เลยบ่ค่ะ
คันน้นค่ะ
โอ้มาไกลด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มาทำธุระที่บ้านนะคะก็เลยแวะมา
เออมาขอโชคก่อน
ขอโชคก่อนค่ะ
อ๋อกำลังจุดธูปอยู่บ่ค่ะ
จุดธูปอยู่ค่ะ
จุดกี่ดอกเนาะค่ะเอาจุด จุดเท่าไหร่คะ
จุด ดอกสั้นค่ะ
อ๋ออันสั้นเท่าไหร่เนาะ จุดคนละอันเลยบ่
คนละคนนี้อีกคนหนึ่งค่ะ
<laughs>
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
จุดธูปเสียงทาย
หนูมา
อ๋อ
ค่ะ
แก้บนค่ะหนู
อ๋อมาแก้บน
เขาถูก
โอ
อ๋อ
สาม้สี่งวดติดค่ะ
โอ้สามสี่งวดติดเลยมาแก้บน น้ำแดง
จ้ะ
ผลไม้
ค่ะ
แล้วก็ขมากคำพลู
จ้ะแล้วก็พวงมาลัย
พวงมาลัย ถูกได้กี่งวดติดนะคะ
สี่งวดติดค่ะ
สี่งวดติดแล้ว
ค่ะ
อืม
ได้จากที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
เอามาขอเองหรือว่ายังไงเนาะค่ะ
หนูมาขอเองค่ะหนูหนูมาเที่ยวหนูก็เลยแวะมาขอ
อ๋อ
ว่าหนูถูกหนูก็เลยมาแก้บนค่ะ
อืมมา
ถูกตัวไหนครับงวดที่ผ่านมา
งวดเมื่อกี้ถูกเก้าสี่จ้ะ
เก้าสี่ได้ตกยังไงครับจุดธูปเอาหรือว่าได้ยังไง
ไม่มัน ฝันค่ะฝัน
เขาฝันโอ
ใช่ค่ะ
้
เก้าอี้นั่งค่ะเก้าอี้นั่งเก้าอี้
งวดนี้ฝัน
จากเก้าอี้นั่งรอเลยค่ะ
งวดนี้ฝันหรือยังนะ
ยังค่ะหนูก็เลยมาแก้บนก่อน
เก็บบนและจุดธูปด้วย
เอามาแก้บน
ใช่ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ฝันว่ายังไงบ้างคะ
มีเก้าอี้นั่งก็มีด้วยจ้าจ้า
ฝันว่าบ้านข้างๆเขาไฟไหม้ค่ะก็ออกบ้านเลขที่เขา
อืม
บ้านเลขที่เก้าสิบสี่เลย
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ยังไม่ฝันปะคะ
ยังค่ะ
ยังก็เลยมาแก้บนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จุดธูปก่อนเนาะ
ค่ะ
จุดธูปขอก่อนอันไหนเนาะค่ะธูปที่จุด
นี่จ้ะ
อ๋อตัวนี้เลยตัวไหนมาแล้วคะ
น่าจะเป็นสี่เจ็ดอะค่ะ
น่าจะเป็นสี่เจ็ดเนาะเดี๋ยวให้มาให้หมดก่อนเนาะ
ค่ะ
ไม่ให้หมดก่อนนะคะ
พี่พี่จุดที่หลัง
พี่จุดที่หลังแปดเก้าป่ะคะ
จะไหม้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ จะให้หมดละ
อืมจุดที่หลัง
จุดทีหลังไม่เร็วไม่เร็วกว่า
ไม่ไม่หมดก่อนเนาะ ธูปท่านไข่บ่
ไม่เร็วกว่า
ใช่ค่ะ
อืม ได้โชคได้ลาภจากที่หลักกิโลนี้ จากความฝัน
ค่ะ
ฝันดีฝันได้สีงวดติดแล้ว
ถ้าหนูถูกสามตัวนะหนูจะซื้อหัวหมูมาถวายท่าน
ค่ะ
อ๋อถ้าพี่ถูกสามตัว
ใช่
จะซื้อหัวหมูมาถวายถ้าสองตัวล่ะคะ <laughs> ขอสาม
หนู หนูขอสามตัว
จ้ะ <laughs> มาด้วยกันไหมคะนี่
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อมาคนละคัน
ใช่
มาคนละกัน
จำไว้เด้อเจ้าผู้เอ้ยถูกตามตัว้ลูกเจ้าผู้ก็ได้กิน
โอ มาคนละคัน
ใช
หัวหมู
่
เขาช่วยบริจาคมาสองร้อยนี่เจ้าผู้เอ้ย
อ่าที่นั่งรอนี่ก็คือนั่งรอลุ้นเลขทูบเนาะค่ะ
ใช่
จ้ะ
ให้โชคให้ลาภเขานี่แม่นนี่
ลุ้นเลขทูบนะคะ ตาเซตาจันอธิษฐานว่ายังไงบ้างคะนี่พี่
ค่ะ
อธิษฐานว่ายังไงคะขอตาจันตาเซว่ายังไงบ้างคะ
ขอให้มีโชคมีลาภอะค่ะมีเงินไปปลดหนี้หมดสิน
ขอให้มีโชค
ค่ะ
อืม
ขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินไปปลดหนี้เขา
ค่ะเมื่อกี้ได้เยอะไหมคะเก้าสี่
ค่ะ ได้สองร้อยจ้ะ
อืมได้สองร้อยก็ยังดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดละร้อยสองร้อย
ค่ะก็ยังดีค่ะวันละร้อยสองร้อยก็ยังดีนะคะที่ได้นะคะ ตาจันตาเซ มีมีคนมาเยอะไหมคะแต่วันนี้มาเยอะไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่เยอะ
จ้ะหนูก็เพิ่งมาเหมือนกันค่ะเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา อืมเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวไปส่องดูเลขธูปให้ท่านผู้ชมดูทำไมมันไหม้ช้าจังเลยเนาะ เจ็ดกับสี่นะคะมาก่อนเด้อนะคะ
เจ็ดกับสี่ก็สวยนะ
จ้าสวยไหมพี่
สวย
เจ็ดสี่รอลุ้นตัวที่สาม
สี่เจ็ดสิใช่สี่เจ็ด
อ่าสี่เจ็ดใช่ค่ะ
สี่เจ็ด
<laughs> พูดกลับกัน
<laughs>
พูดกลับกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ของพี่ก็แปดเก้าศูนย์ หมดแล้วพี่นี่ มองเห็นปะ
ถ้า ถ้าบนนี่คือเก้าดอกใช่ไหมคะ
ครับ
บนได้ใช่ไหมคะ
พี่อีกคนหนึ่งก็จุดได้
หนูจะขอแบบว่าขายที่อะไรได้นะ
แปดเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
ได้ไหมคะ
แล้วรอรอธูปของผู้โชคดี
ได้ครับขอได้ทุกอย่างเลย
ใช่ไหม
นะคะ
ครับ
สี่เจ็ดมาแล้วนะคะ
หนูจะ
เห็นไอ้คนที่เขาเขายืมเงินไปสามล้านเขาถ้าได้เงินคืนเขาจะมาสร้างบริเวณเนี่ยสุดยอดเลยเขาว่า
ได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขทูบนะคะที่ผู้โชคดีนะคะถูกเก้าสี่นะคะ
แต่ปู่ประหารถ้าแกบอกก็แม่นเหมือนกันไม่ใช่
ถูกเก้าสี่
อ่ะมีอะไรจะฝากไหม
ว่าอย่างนี้
อ่าจุดวันนี้นะคะนี่
ลุงฝากให้พร เอฟซีหน่อยทำยังไงถึงจะถูกเลขเอา
ฝาก ฝากฝากเอฟ
อ่าตรงนี้ก็มีสาม
ซีทุกคนถูกกันนะพี่น้องเด้อ
ธูปสามดอกนะคะที่
ใจเย็นใจเย็น รอไปก่อนอีกสักวันสองวัน
อ่าธูปเสียงทายสาม ดอกนะคะที่จุดขอในวันนี้นะคะ
ถ้าผม แม่นผมก็จะบอกพี่น้องกันทุกคนละละขอให้ถูก
อ่า
ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคน ถ้า
พี่คนที่มา
ถ้าถ้าลุงถูกก็ผมก็ดีใจ
เมื่อกี้นะคะก็ที่บนไว้ว่า
ครับดีใจกันทุกหมดทุกทุกคนเลยพี่น้อง
ถ้าได้สามตัว
อ่ะขอบคุณ
ถ้าถูกสามตัว
คุณลุงยุทธนามากเลยครับขอบคุณ
จะซื้อหัวหมูมา
ครับขอบคุณ
มากครับที่ให้
ถวาย
ครับขอบคุณ
สาธุนะ
นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ถึงที่เลยนะครับ
แล้วก็มีผู้โชคดีนะคะมากับแฟนนะคะ มากับแฟนก็ได้จุดได้เจ็ด อ่าสี่เจ็ดหก
ตรงไหนพูดผิด
บัตร
ตรงไหนพูดผิดก็ตัดต่อ
แล้วก็แฟนผู้
ตัดเอาฮะ
ที่เป็นผู้ชายก็คือจุดได้ ห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าห้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
วันแรก
นะคะ
ทำนี่ครับ
นี่สำหรับตัวเลขนะคะ
ลุงยาของเราวันนี้ทำโอ้ มืออาชีพด้วยนี่
โอ้มือสมัคร
ที่มาขอยังไม่ฝันนะคะ
สมัครเล่น
มักเล่นยังไงงามเลยอ่ะ
อ่าเอ็ดเมียถามว่าฝันดีหรือยัง
โอ้ยงามยังเสียสี
บอกว่ายังไม่ฝันเลยนะคะท่านผู้ชม
มีอะไรจะฝาก
โอ้บ่มีแล้วครับยังบ่
อ่ามา
ยังบ่
มีอะไรจะฝาก
แก้บน
ฝันครับ
เอฟซีถ้ามาก็มาได้
ก่อนนะคะแล้วก็
ครับมาได้ครับ
จุดธูปขออาจจะ
มาได้ครับ
บริการ
ฮานอยหรือว่าลาวก็ได้นะคะ
มาจุดธูป
ขอ
หรือว่าจะเป็นหวยรัฐบาลก็ได้นะคะเนี่ย
ขอ เสี่ยงโชคกันได้ครับ
เผื่อมีเผื่อมีโชคแล้วแต่
รอความฝัน
เพื่อมีโชคมีดวงครับ
ดวงอะไรนะ
เออลืมลืมขอเบอร์โทรพี่เขาไว้นะคะเมื่อกี้
อยู่ใกล้กันโอนที่เดิม
ครับ
นะคะ
โอนถึงที่เดิม
ใกล้กันเลยครับ อยู่ตรงห้วยครับ ติดห้วยเลยถึงร้านแตงโมแวะเข้าเลยครับ
สี่เจ็ดหกนะคะ
สบายข้างในมีกลับได้ครับ
ก่อนมา
ห้าเจ็ดเจ็ด
รถไม่ต้อง
ก่อนมา
นะคะ
เป็นห่วง
ก่อนมาก็มาซื้อแตงโมลุงก่อนเนอะ ครับเนี่ยลุงขายแตงโมตอนนี้เขาขโมยไปหมดแล้วลุงมาเดี๋ยวไปทำงาน อยู่ไม่แตงโมมีใครขายแตงโม
อยู่อยู่เยอะทั้งแตงโมทั้งกล้วยทั้งผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแวะซื้อมาไหว้ก็ได้
ตอนนี้มีใครอยู่เฝ้าไหม
มี
มีไหม
มี
มันไม่มีสงสัยจะปลด
นี่นะคะท่านผู้ชม
ตามถนนเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะท่านผู้ชมคะ
ขอบคุณคุณลุงมากครับ อ่าขอให้
ผู้ที่ได้โชคได้ลาภจากที่นี่นะคะก็มี
ร่างกายแข็งแรงเด้องวดนี้
ทั้งศาลนะคะที่ได้โชคได้ลาภไปก็
ครับวันนี้ลำช่วยช่วยกันเรื่องวันนี้
ได้
ร่ำรวยช่วยกัน
นำศาลทำศาลซื้อศาลนะคะมาถวายให้กับตาเซตาจัน
หลักกิโลก็บอกให้แล้วนะครับว่า เอาให้นะงวดนี้แน่นอนนะครับเอา
นะคะผู้ที่ล่วงลับนะคะที่หลักกิโลนี้นะคะ เนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะท่านผู้ชม จากผู้โชคดีทั้งนั้นเลยนะคะย้ายจากหลักกิโลเก่ามาหลักกิโลใหม่นะคะ บางคนก็ได้จากฝันบางคนก็จุดจุดธูปได้นะคะสามตัวแล้วก็สองตัว บางคนก็ฝันนะคะว่าว่าตาเซตาจันไปบอก แล้วก็ไปหาถึงบ้านก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านจะไปหาไปบอกยังไงนะคะก็ เป็น บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะที่ได้มาขอ มาขอโชคกับตาจันนะคะตาเซยายมีนะคะถ้าแอดมีจำไม่ผิดเด้อนะคะเพราะว่าเรียกบ่อยนะคะแต่ก่อนหลักกิโลเก่านะคะ หลักกิโลเก่าก็ให้แม่นๆนะคะท่านผู้ชม ให้แม่นนะคะแล้วคนก็เยอะมากบูมแล้วก็ดังมากเลยนะคะช่วงนั้นนะคะแต่ทีนี้กรมทางหลวงนะคะก็ ไม่ให้มีหลักกิโลตรงนั้นเพราะว่าอันตรายนะคะ อันตรายก็เลย ให้มาตั้ง ศาลหลักกิโลใหม่คือก็คือตรงนี้นะคะ
เอาลุง ยกก่อน
โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
ว่าจะหาสปอนเซอร์ด้วยไม่มี
มาที่ใหม่ก็ยังให้แม่นเหมือนเดิมนะคะถือว่าขลังและก็
ครับ
แรงมากๆเลยนะคะที่ตรงนี้นะคะเจ้าที่แรงขลัง
ใจขึ้นหมด
ขลังยังไงนะคะท่านผู้ชมก็ขลังแบบว่าให้ตัวเลขแม่นนะคะ ให้แม่นมาต่อเนื่องเลยนะคะที่หลักกิโลนะคะ
เท่ากันกับตัวเก่าเลยวะ
เรียกหลักกิโลเก่าหลักกิโลใหม่นะคะ เนาะ ค่ะที่หลักกิโลแดดร้อนมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ อ่าเอสดีก็ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ กับแอดนีมาโดยตลอดนะคะก็จะให้ดู อ่า ข้าวในนาตรงนี้ก็มีจอมปลวกด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ มีจอมปลวกด้วยนะคะ มีพวงมาลัย มีเปลนะคะโอ้ตรงนี้ร่มเย็น นะคะ ค่ะแอดนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะโชคดีรวยๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ